ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องศักดิ์ศรีคนเกษตรแห่งที่ราบสูงครับมื้อนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับพี่น้องครับ เป่าศักดิ์ศรีสิมารายงานราคาข้าวให้พ่อแม่พี่น้องทราบอีกคือเก่าเนาะครับเนาะ ช่วงนี้นะครับพี่น้องครับข้าว จ้าวนะครับข้าวจ้าวนาปรังทั้งภาคกลางออกหลายนะครับพี่น้องครับก็สิมีการรายงานให้พ่อแม่พี่น้องทราบนะครับโดยเฉพาะข้าวหกสิบเอ็ดเนาะครับที่ทางภาคอีสานเฮาเพิ่นปลูกอยู่ในขณะนี้เนาะครับเนาะก็สิเริ่มออกพร้อมกันประมาณเดือนมีนาคมนะครับส่วนนะครับข้าวมะลิหนึ่งศูนย์ห้าแห้งข้าวกอขอห้าเกาขอสิบห้าแห้งนะครับข้าวเหนียวนะครับพี่น้อง ตอนนี้ข้าวมะลิราคาลงนะครับเป็นช่วงลงนะครับแต่ว่าบ่ได้ลงแบบพรวดพราดเด้อครับพี่น้องครับค่อยเป็นค่อยไปเนาะครับเนาะ ก่อนอื่นนะครับเพื่อบ่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวบ่าวศักดิ์ศรีสิขอรายงานทางจังหวัดอุบลก่อนเนาะครับเนาะสิมีโรงสีตั้งประเสริฐนะครับพี่น้องครับเพิ่นซื้อมะลิหนึ่งศูนย์ห้าแห่งนะครับอยู่ที่กิโลกรัมละ สิบห้าจุดสองห้า ครับ ตันละ หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยห้าสิบ บาทครับแสนละ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ ลงนิดนึงครับพี่น้องลงน้อยเดียวครับพี่น้องครับ ก็ยังถือว่าอยู่ในราคาที่สูงอยู่เนาะครับเนาะ สหกรณ์การเกษตรม่วงสามสิบครับอำเภอม่วงสามสิบนะครับจังหวัดอุบลราชธานีครับซื้อมะลิหนึ่งศูนย์ห้าแห่งอยู่ที่ สิบสี่จุดเก้าหนึ่ง นะครับตันละ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยสิบ บาทครับนี่ก็ลงนิดนึงคือกันเนาะครับพี่น้องครับแสนละ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทส่วนข้าวเหนียวซื้อสิบบาทแปดสิบสามสตางค์ตันละ หนึ่งหมื่นแปดร้อยสามสิบ แสนละ หนึ่งพันสามร้อย ครับพี่น้องครับเฮงพาณิชย์สาขาดอนจิกครับข้าวมะลิหนึ่งศูนย์ห้าแห่งความเชื่นบ่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับพี่น้องโลละสิบห้าบาทตันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน ครับแสนละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับข้าวเหนียว นะครับข้าวเหนียวแห้งนะครับพี่น้อง สิบสองจุดห้าศูนย์ นะครับพี่น้องตันละ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย แสนละ หนึ่งพันห้าร้อย สำหรับเฮงพาณิชย์สาขาดอนจิกนะครับ ต่อไปนะครับสิเป็นการรายงานข้าวนาปรังก่อนนะครับก่อนที่เฮาสิอ่ามารายงานราคาประจำจังหวัดนะครับแต่ละจังหวัดให้พี่น้องฟังสำหรับข้าวมะลิกับข้าวเหนียวนะครับมาฟังข้าวนาปรังก่อนเป็นข้าวสดที่ออกในช่วงนี้นะครับเนาะ เบอร์ยี่สิบครับพี่น้องครับข้าวเบอร์ยี่สิบนะครับทางเป็นข้าวสดเด้อพี่น้องเด้อทางสมุทรปราการมื้อนี้เพิ่น หนึ่งหมื่นหกร้อย บาทครับอ่างทอง หนึ่งหมื่นสามร้อยห้าสิบ แล้วก็ เบอร์หกสิบเอ็ดครับพี่น้องเบอร์หกสิบเอ็ดนี่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทครับพี่น้องครับเบอร์หกสิบเอ็ดนะครับเด้อ เบอร์แปดสิบห้าครับพี่น้องเบอร์แปดสิบห้านครนายกเป็นข้าวสดซื้ออยู่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทครับจังหวัดพิจิตร หนึ่งหมื่นสี่ร้อย บาทครับจังหวัดชัยนาท หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาทครับจังหวัดลพบุรี หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทครับจังหวัดสุพรรณบุรีครับพี่น้องครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทจังหวัดชัยภูมิ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทอยุธยา หนึ่งหมื่นสองพัน บาทสำหรับข้าวกขแปดสิบห้าครับ อีกอีกอันนึงครับพี่น้องครับข้าวเบอร์ยี่สิบเนาะครับ ข้าวเบอร์ยี่สิบจังหวัดชัยนาทนะครับพี่น้องครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับมื้อกี้เนาะลืมแจ้งให้พี่น้องทราบเนาะครับเนาะ ข้าวเบอร์ห้าสี่ห้าหนึ่งครับพี่น้องครับห้าสี่ห้าหนึ่งนี่ตอนนี้ก็เริ่มมาตีตลาดในประเทศไทยค่อนข้างสิหลายนะครับ ชัยนาท หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทครับข้าวสดเด้อครับพี่น้องครับเป็นข้าวสดเด้อสุโขทัย หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทครับสุพรรณบุรี หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทแล้วก็นครสวรรค์ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาทสำหรับข้าวพันธุ์ห้าสี่ห้าหนึ่งครับพี่น้องครับ ข้าวเบอร์ห้าครับพี่น้องหรือที่เอิ้นว่าหอมพ่วงหรือ หอมทวีนะครับพี่น้องครับก็มีสุพรรณบุรีนะครับ หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับผู้ใดปลูกพันธุ์ใดก็เบิ่งราคาเอาราคาบ่ทอกันขึ้นอยู่กับ ฉางที่ซื้อนะครับขนาดของโรงสีที่รับซื้อนะครับพี่น้องครับราคาก็เป็นไปตามเงื่อนไขของฉางรับซื้อนั้นๆนะครับพี่น้องเบิ่งเอาเด้อครับเด้อ สำหรับอีกเป็นข้าวอีกข้าวภาคอีสานเฮานะครับที่ปลูกค่อนข้างหลายก็คือข้าวมะลิหนึ่งศูนย์ห้านะครับพี่น้องก็มีถอยลงให้พี่น้องได้เห็นนะครับ มื้อนี้มีฉางที่ถอยลงแต่ว่าก่อนสิเข้าไปฟังราคามะลิหนึ่งศูนย์ห้ามาฟังข้าวเชือกเปลือกเจ้าสุพรรณเบิ่งเนาะครับเนาะข้าวเปลือกเจ้าสุพรรณนะครับพี่น้อง ความชื้นบ่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับราคาลงนะครับจาก หนึ่งหมื่นสามพัน บาทต่อตันเหลือ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทข้าวแห้งเด้อครับพี่น้องครับ ลดลงห้าร้อยบาทต่อตันเนาะครับเนาะ โรงสีไฟโชครุ่งเรื่องนะครับพิษโลกนะครับพี่น้องครับสำหรับข้าวความชื้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่าข้าวสดนะครับเพิ่นซื้ออยู่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทเด้อครับพี่น้องข้าวเปลือกเจ้าสุพรรณครับพี่น้องครับ ต่อมานะครับเป็นมะลิหนึ่งศูนย์ห้านะครับพี่น้องครับมะลิหนึ่งศูนย์ห้าแห้งความชื้นไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ข้าวต้นบ่ต่ำกว่า สามสิบห้ากรัมนะครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็มีลดลงให้เฮาเห็นเนาะครับเนาะถ้าเขาธกสอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนี่มื้อวานนี่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย มื้อนี้ หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย บาทนะครับพี่น้องต่อตันเนาะ โรงสีราศีพาณิชย์ศรีสะเกษครับพี่น้องครับ หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย ยั่งให้พี่น้องอยู่ที่โลละสิบห้าบาทยี่สิบสตางค์ครับพี่น้องครับ โรงสีไฟไทยเจริญวัฒนาอำเภอเมืองอำนาจเจริญครับ สิบห้าจุดแปดสาม ตันละ หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อยสามสิบ ยั่งให้พี่น้องคือเก่าครับพี่น้องครับโรงสีกิจทวียโสธรอำเภอเมืองยโสธร สิบสี่จุดหกศูนย์ ตันละ หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อย แล้วก็โรงสีสหพัฒนาอำเภอสตึกบุรีรัมย์ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับแล้วก็โรงสี สหกรณ์การเกษตรนะครับพี่น้องครับ อำเภอสุวรรณภูมินะครับจังหวัดร้อยเอ็ด หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อตันนะครับนี่เป็นราคาของมะลินะครับพี่น้องหนึ่งศูนย์ห้านะครับทางภาคอีสานเฮามี ลดลงนะครับราคาเริ่มลดลง แต่ว่ากับบ่แม่นลดลงพรวดพราดครับพี่น้องน้อยๆครับเป็นสตังค์เนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ เป็นสตังค์อยู่ตอนนี้ราคาที่ลดลงสำหรับข้าวเปลือกหอมมะลิไร่จังหวัดนะครับพี่น้องถือว่าราคาก็ทรงโต ราคาส่งโตบ่บวกลบบ่หลายเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะมาฟังราคากันเลยนะครับข้าวเปลือกมะลิหนึ่งศูนย์ห้านะครับจังหวัด มุกดาหารครับพี่น้องครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อตันครับจังหวัดเลยครับ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทต่อตันครับจังหวัดหนองคาย หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทต่อตันครับผมจังหวัดขอนแก่นนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อตันครับจังหวัดกาฬสินธุ์ หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย บาทต่อตันครับสกลนคร หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทครับนครพนม หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย บาทต่อตันครับพี่น้องครับชัยภูมิ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อตันครับมหาสารคาม หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทต่อตันยโสธร หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อตันครับจังหวัดบุรีรัมย์ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อตันครับศรีสะเกษครับ หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย บาทต่อตันครับอุบลราชธานี หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อย บาทต่อตันครับนครราชสีมา หนึ่งหมื่นห้าพัน และกะสุรินทร์ครับ หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย บาทต่อตันครับพี่น้องนี่เป็นราคาของข้าวมะลิหนึ่งศูนย์ห้าแห้งความชื้นไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับพี่น้องครับต่อมาเป็นข้าวเหนียวนะครับคละเมล็ดครับพี่น้องหรือว่าข้าวเหนียวเม็ดร่วมแต่ว่าโดยปกติแล้วนะครับมันมีเม็ดแดงกับเม็ดขาวเท่าที่ผมไปอยู่กับโรงสีนะครับไปเบิ่งวิธีการซื้อของเพิ่นเพิ่นก็สิซื้อเม็ดขาวแพงกว่าเม็ดแดงอยู่นิดนึงครับพี่น้องครับ ในภูมิภาคของจังหวัดอุบลราชธานีนะเนาะครับพี่น้องเนาะข้าวเปลือกเหนียวครับพี่น้องครับเริ่มจากมุกดาหารครับพี่น้องครับ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทต่อตันครับข้าวแห้งบ่เกิน อ่าความชื้นบ่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับพี่น้องครับเชียงอ่าจังหวัดเลยครับพี่น้อง หนึ่งหมื่นสามพัน บาทต่อตันนะครับหนองคาย หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทต่อตันครับหนองบัวลำพู หนึ่งหมื่นสามพัน บาทต่อตันครับชัยภูมิ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทต่อตันครับร้อยเอ็ด หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อตันอุบลราชธานี หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทต่อตันกาฬสินธุ์ หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาทต่อตันครับสกลนคร หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทต่อตัน อุดรธานีนะครับ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทขอนแก่น หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย บาทครับแล้วก็อำนาจเจริญครับ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทต่อตันจังหวัดเลยครับ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อตันหนองคาย หนึ่งหมื่นสองพัน บาทครับนครพนม หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อตันอุดรธานีครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทต่อตันครับพี่น้องนี่ก็เป็นราคาข้าวนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับที่ยังแรงอยู่ตอนนี้ก็น่าสิเป็นข้าวเจ้านาปรังบ่ว่าสิเป็นกขนะครับพี่น้องกขหกหนึ่งกขแปดห้า เก้าสิบห้านะครับพี่น้องหรือว่าเป็นข้าวเบอร์ยี่สิบ ห้าสี่ ห้าหนึ่งนะครับข้าวทางเวียดนามเพิ่นก็ถือว่าเป็นข้าวที่ ยังมีราคาค่อนข้างดีนะครับพี่น้องครับส่วนข้าวกขสิบห้าที่สิออกในจักหน่อยนี้นะครับทางอุบลราชธานีต้องมาสำรวจราคาและก็ติดตามอย่างต่อเนื่องครับพี่น้องผันผวนพอสมควรตอนนี้ข้าวแห้งเริ่มลงนะครับเริ่มลงหลายมองหลายหม่องหลายบอนพี่น้องก็สังเกตเบิ่งเด้อครับผู้ใดมีข้าว ข้าวแห้งนะที่เตรียมไว้ถ้าขายนะครับพี่น้องลองสำรวจตลาดเบิ่งต่อจากนี้ถ้าอาทิตย์นึงมีการลงนะครับพี่น้องก็ชั่งใจเบิ่งว่าสิขายหรือว่าสิเอาไว้ก่อนนะครับมันเป็นเรื่องการตัดสินใจของพี่น้องนะครับการลงทุนมีความเสี่ยง บางเทื่อขายช่วงนี้ที่ข้าวมันลงช่วงหน้าอาจสิขึ้นตุ้มอยู่ก็ได้หรือบางเทื่อเห็นข้าวมันลงกักไว้ลงอีกก็มีเนาะครับพี่น้องครับซ้ำซื้อเลขนะครับฝากเป็นกำลังใจให้อ้ายน้องเฮาผู้เตรียมข้าวไว้ถ้าขายในช่วงก่อนสงกรานต์นี้นะครับขอให้มีราคาข้าวที่ดีๆเนาะครับพี่น้องครับ เอาครับสถานการณ์ข้าวเป็นจังซี่แล้วทางใดมีการเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำนะครับอย่าลืมร่วมรายงานกับบ่าวศักดิ์ศรีแหน่เด้อครับพี่น้องครับเพื่อให้พี่น้องของเฮานะครับได้ฮู้ราคาในภาคอีสานของเฮาหลายๆหม่องครับร่วมกันเนาะครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้ก็สมมาภาควรแก่เวลานะครับขอบพระคุณสำหรับการรับชมรับฟังช่องศักดิ์ศรีคนเกษตรแห่งที่ราบสูงครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่น้องครับสวัสดีครับ